แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องคุยให้ชัดมันต้องคุยให้ชัดว่า มันมีปัญหาเรื่องของนิติ กับลูกบ้าน
เขาอยู่ไหน
ถ้าโดยหลักการ ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวน้องจะให้คำปรึกษาอย่างดี น้องลิธิรอนเนี่ยเขาจะให้คำปรึกษานะครับ ไม่นาน
สัญญาห67
สัญญา
คือข้อเท็จจริงบางส่วนเกือบสมบูรณ์แล้วแหละ
บ้านมันอย่างนี้พี่จะขายทิ้งพี่ก็บอกขอ
อันนี้รู้สึกจะลาวเยอะเลยก่อนไม่เห็น
ใช่แล้วก็ขอแต่ว่าให้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะเพราะมันต้องสิ่งทุกสิ่งอย่างถ้าสมมติว่าถ้ากรณีถ้าเราทำเรื่องแล้วต้องไปศาลอยู่ที่ศาล ท่าน
การต้องพูดเปิด โอเค
คาดว่าจะมีความคืบหน้า ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
สคบเองเนี่ยท่าน โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีท่าน
ต้นกล้วยต้นนี้เขาตัดแล้วตัดอีกจนเขาเหนื่อยตัด
มันก็ดกซะด้วยนะ
นี่มะละกอนี่รุ่นสองรุ่นสามเนาะ
แล้วว่าเอียงจริง
เอียงครับเอียง
บริษัทนี้ได้มาตรฐานรับรองแห่งประเทศเลย
วิศวะเขามาตรวจสอบ
ว่าพี่แจ็คเอียง
ใช่เอียง
มันเป็นไปตามแบบหรือเปล่า
ไม่เคยชดเชยชดใช้เลย ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยมีพยายามบอกว่า มอบอำนาจให้เขาเขาจะไปฟ้องร้องชาวนาเพราะเป็นของนิติแต่ที่ประชาชนเขาก็แบบ
ฟ้องรวมในภาพรวม นั้นถ้ามีการฟ้องแล้วเนี่ยนะฮะถ้าศาลเราจะขอไปด้วยว่าผู้เสียหายรายอื่นๆลักษณะเดียวที่มีผลกระทบลักษณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้า มาร้องในภายหลังเนี่ยก็อาจจะได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะศาลก็ได้รับรองสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นฟ้องแนวทางเดียวกัน
ค่ะในเรื่องนี้เนี่ยมีในเรื่องของโทษยังไงบ้างคะ
สำหรับ ตอนนี้เป็นเรื่องเราพูดถึงเรื่องของทางแพ่งนะฮะของเรารับช่วงสิทธิ์ในฟ้องดำเนินการทางแพ่งก่อนแต่เรื่องของโทษทางอาญาต้องดูว่าตั้งแต่การโฆษณาของบริษัทเนี่ยนะครับเขามีการจัดทำไหมนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของการโฆษณาขายของบริษัทตั้งเดิมเลย ว่าโฆษณาขายเป็นอย่างไรซึ่งคงต้องคุยกับลูกบ้านอีกทีนึงนะผู้ร้องอีกที ว่าการโฆษณาขายเนี่ยฮะ บ้านรูปแบบบ้านตรงแบบแปลนไหมมี สิ่งอำนวยความสะดวกไหมยังไงแต่ว่าตอนนี้ประเด็นที่เป็นประเด็นหลักๆก็คือกำแพงรั้วนะฮะ ตอนนี้ท่านกำแพงรั้วเนี่ยเขา ไม่รู้ว่าเขาโฆษณาอย่างไรบ้างต้องดู มีอยู่ใน การโฆษณาขาย อย่างไรนะครับตรงนี้มีการ ให้ มีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูลงรายละเอียดครับ
แต่
ตอนนี้สคบเองเนี่ยท่านโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยฮะท่านให้ความสำคัญมาก ในเรื่องของการที่มีผู้ที่หายที่เป็นลักษณะของความเดือดร้อนเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพวกนี้นะฮะถือว่าโดยเฉพาะหมู่บ้าน นะฮะถ้าหมู่บ้านแล้วก็มีผู้ที่หายหลายรายเนี่ยเป็นกลุ่มๆเนี่ยท่านรัฐมนตรี มีนโยบายชัดว่าให้เร่งรัดซึ่งของสคบเองเนี่ยก็มีการเร่งดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเราเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราต้องประสานกับทางส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ ไทรน้อยใช่ไหม
อบต.ไทรน้อย
อบต.ไทรน้อยนะฮะก็ต้องดูเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างแบบแปลนพวกนี้นะฮะว่าข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรรวมทั้งการส่งมอบของโครงการของบริษัทที่มีการทำโครงการตอนส่งมอบเนี่ยเขาส่งมอบ อะไรบ้างลักษณะไหน ซึ่งตรงนี้ถ้ามีการส่งมอบและมีการหลักประกันเนี่ย เท่าที่ทางผู้ร้องได้นำเรียนนะก็ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ทราบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราเองก็จะรับช่วงสิทธิ์ จากผู้ร้องเนี่ยดำเนินการฟ้องร้องนะฮะถ้ามีความผิดจริงเราก็จะฟ้องร้องทางแพ่งให้รวมทั้ง ค่าเสียหายนะก็จะมีหลายๆส่วนเดี๋ยวผมว่าต้องคุย คือถ้าพิสูจน์ทราบแล้วก็เป็นความรับผิดจริงเนี่ยก็จะดูเรื่องของพูดคุยเรื่องค่าเสียหาย